วันนี้แหละปูงยาบัวหอยยูน้ำเหมือนหรือว่าเนี่ยใดพูพูงยาบนนนัคนหลายคนแม่นพูบหอยยูน้ำหลายคนเนาะเราบ่มีบัวยูหรือบ่มีบัวนอนเรื่องไรแต่ละมือเรานอนเฮือนคั่วออนอนเฮือนคั่วแต่ละมือนะนอนเฮือนคั่วเพิ่นอะไรบันนี้แหละเจ้ามาตั้งตูบนอนอยู่พี่โดยดินบันเจ้ามาตั้งนี่ของไผรดินตัวนี้ดินของของเขาพอดินเขาพอดินเอื้อยเอื้อพิู่บยู่อ๋อโด้วยคณะจังนี่เฮือนตัวห่างๆนี่ของไผรชัดตัวนี้ ເຮືອນລະສອງປີແລ້ວສອງປີແລ້ວໂດຍຕັ້ງສອງປີແລ້ວຍັງບໍ່ທັນແລ້ວແນວເພິ່ນແລ້ມມ້ົຮັນຕສອງປແລມີໄມ กาวสบายดีนะบ้านนาสาวพอลุงแม่ป่าเบิดพื่อทุกคนเป็น้องเลยเมื่อนี้กาบิลลี่ถ่ายคลิปอยู่ทั้งคนเป็น้องเลยอ่าเห็นชาวบ้านเขาเจ้าย่างไปบอกว่าเมื่อบังนกว่าเงินหลังนี้เขาเจ้าไรนี้โบมีบอนอยู่แล้ววะอ่าแต่บัดนี้แหละอยากให้เข้าไปถ่ายเงินหลังนี้วะพี่น้องไรนี้โบมีบอนอยู่แนวกินแนวยังคืออึดจากจ่าวะโมีเงินอยู่พี่น้องเลยเอาเขาเจ้าขายยังวะนะวะขายยังไงนะไปหาพักมาจะหาพักเออนึกว่าขายอนปลาขายนหนชะดอก ่ปพี่น้องเดี๋ยวขับไปเบิ้งในเฮียนเราปะอ่าจากแบบใดพี่น้องไอเงินเพิ่นก,นกนัมาตัาง้งขึ้นไปไหนก็คือบุเคยเห็นพี่น้องเงินลังนี้มาตะเกียงเิ่น,นมาตั้งตูบอยูป่ปะปปเถอะพี่น้องไอ้ฮะเยอเอ ฮักกระตั้งตูมไม่นี่บอบ่เคยเห็นมาตะก,กี้เขามาเฮือนหลังนี้ก็บ,บเ่เห็นตัวนี้เฮือนไผทางหลังพี่น้องป้าพญาพอกพญา,า,าไผก็อยู่หันมาเลยบ่พี่น้องเลยเบิ่งเฮือนเพิ่นนี่อ่าท้อป้าอ,อันนี้เฮือนเจ้าเองบ่นี่เออโอ้ยฉีนังไงเลเนาะยับมานั่งผีเลยบ่เอ ยามมานั่งเก๋ไก๋บ่เจ้าไว้ไท๋โทรติดเรียกแล้วเออเบิ่งหาติดใหม่ใส่ก่อนพี่น้องเอ้ยอ้าสบายดีพี่น้องสดีเจ้าแจ้งบ่ฮัลโหลอ่าตัวนี้น่ะเฮือนเจ้าตะกี้้อยู่สเจ้าขึ้นมาอยู่นี่เออตะกี้ให้สู่อยู่กปาแต่ตอนนี้เพิ่นให้ลงอยู่นําปาอยู่สอยู่บ้านใดบ้านคุณน่ะเออตะกี้เฮามาอยู่นําพ่อแต่ว่าพ่อเฮาเสียแล้วอื ลเรมานีเอาปูยี่นี่เลยมานีแหละปูเน่าบัวหันยูน้ำหมดหรือว่าในใดปูปูเน่าบนนนั้คนหลายคนแม่องบัวหัยูน้ำหลายคนเนาะเราบ่มีบัอยู่เราบ่มีบันอนเรื่องไรแต่ละมือเรานอนเฮือนคู่นอนเฮือนคั่แต่ละมือนะนอนเฮือนคั่เพิ่นอนไรบานี้แหละเจ้ามาตั้งตูบนอนอยู่พี่โดยดินบ้านเจ้ามาตั้งนี่ของไพ่ดินตัวนี้ดินของของเขาขอดินเขาขอดินเอื้อยเอื้อยบัอยู่อ๋อ ขอ้อนี้ค่ะเจ้าโดยอืมไปข้าเจ <mel> <ic int> ้าให้ตั <mel> ้งอยู่นี่บ่โดยคณะจังนี่เพื่อนตัวห่างๆนี่คงไปสัตว์ตัวนี้ตัวน้องเองแหละสองปีแล้วสองปีแล้วโดยตั้งสองปีแล้วยังโบท่านแล้วยังโบแล้ว่บมีใหม่อ๋อพี่น้องเลยสาวเฮือนเราเนี่ยเราว่าตั้งสองปีแล้วยังบ่แล้วบ่มีใหม่พี่น้องเลยช่างกระซิบกับโบมีบ่โดยบ่มีอ๋อเจ้าก็เลยมามาตั้งตูดอยู่นี่ก่อนโดย อ่าตูดอยู่ในห้ากระตังไม่บ่ห้ากระตังไม่แล้วตะกี่ไรนอนนอนอยู่พุ่นอะไรนอนขั้นคั่วโดยอืมชื่อเจ้าชื่อจังไรไงพรอนไอ้พรโดย,โดยโอ๋อลูกจะขึ้นนี่สองสองเท่านี้บ่โดยอันนั้นลูกนอกขอ,อกบ่น้องสช้าพี่หลานเออพยาไพามานั่งพี่เจ้านะสบายดีพี่น้องแน่โ,นโอ้หลานข่อยพี่น้องเลยน้องสาวที่ว่าขึ้นเขาเงียนพิการสบายดีพ่อนี่ลูกสดีเออ ี่น้องกันบ่จะไปเอ้ยไผ่ฮะครับเอ้ยไผ่เพิ่นเออเจ้านี่แยกออกมาติ้งเพื่อนไผ่ไผ่นี่บ่โยมันอยู่หลายค้นมันมีบอลอยู่เนาะโดยอืมน้องเลยวันนี้เจ้าแงกออกมาอยู่นี่แหละเพิ่นบ่ได้ว่ารเท่าใดบ่บ่บบาดาดาเพิ่นว่าได้ใดเพิ่นว่าลูกเอ้ยหลายคนแล้วอ,อยู่ไพย่ยิมันเพิ่นบอกว่าอยู่ไพ่ยิมันโดยมันมีบอลอยู่แล้วบ่มีบอลน,นอนยามพ้นบ่นม,นมียามไอ้อ๋อ คิดว่าบ่มีบอลอยู่<โ>ด,ดินต้นอาดินดินเจ้าแต่ว่าขอเพิ่นโดยอันนี้ดินนั่นดินของเอื้อยขออยู่นละเมื่อยอ๋ยอบันนี้เฮือนนี่ตั้งค์ิดปีบอกจะมีก่อนสองปีนะ <c oughs> สองปีปลายแลย้วสองปีปลายโดยย <โด S 1> ัง <โด S 1> ว่าท่านแล้วบ่มีงเงินเฮ็ดบ่มีงเงินเฮ็ดเดพราะว่าเฮือนเราน,านี่เราตั้งกระโดดยุคหอยเบิ้งนี่กะเพราะว่าเบิ้งเบิ้งเบิ้งจากห้อยตอกตะปูนี่ก็แต่โดดเราพี่น้อย่างไรบ่มีว่าหากจะตั้งค์ทำมาใหม่ตะกี้ขอยึดยุคเงินยังมีข่าวอยู่แต่ว่าเล่าฮะ บ่มีเงินจะซื้อไม้ซื้อสังกะสีซื้อยังนะพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดเงินเนาะมาโปงไม้แป้นไม้คือไม้ค้างก็ยังหลายเติบคิดแีรบบอกก็เลยว่ามาตั้งตูบน้อยอยู่นี่หนยคำมากอ่ะนอนนี้เลยบ่กคำมากอ่ะคำมากกับนอนนี่แหละอือบันทึกดูเฮ็ดกินกินข้าวกินน้ำจะไปกินอยู่ไช่ส่ส EN ส umes, ะจะได้ขึ er, ้นมาบ้านมันมีมอนนงมีหนึ่งยูเคนพอกับแม่มากินอยู่พี่เออหนึ่งยูคนอะมากินอยู่พี่โดยแต่ว่ากลางคืนน่ะได้นอนพี่นอนนี่ โอ้เพราะว่าอยู่ห่นมันอยู่หลายคนหนึออึดอัดกันเนาะโดยพี่น้องเลยตู้ครังนี้มันสิบ่อะไนกันบ่ตู้ครังนี้น,นอนนอนนี่กับร่มเขามากกับน้นาช่วยๆพูดเลยพี่น้องเลย,ยเพื่อนบ้านนี่ก็ยืมผงเพันได้เออยืมมาบ่เพื่อนบ้านเลยยืมผงเพันโอ้พี่น้องเลยตู้ฉันกะซีตอนนี้มีจักแผ่นตอนนี้บ่มียังเลย บมียัยงเลย,ยเอา่าถ้าเนหนอเลยเม่กี้ดูเพื่อนนำหลังนี้เนาะอยู่เพื่อนนำแม่เถาเป็นไม่ยา,าสบายดีเนะีสบายดีสบายดีเหรอละ่ะไ่ดีหน้าตาขี้นกันก็ไฟยาไผ่เลยพี่น้องเลย <c oughs> เออหลูกหน่อยพี่น้องเลยเออเวลาเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่กับเฮ็ดยุหันแต่ว่าร้านอน,นอนนอนไม่นอนู่พี่เพราะว่าย uh นะุหันน่ะมันหลายคนแห้งเลยอยู่กันยากเลยอืม ตั้งแค็มยูเพี่น้องเลยมีผ้าบัดมีตูบหน่อยอยูเพิ่นมาอยู่ห้ากับตัง้งยูไหมตะกี้อันยูพูดแหละแต่ว่าอย่างคนมันมันเกากรบปุติต้องเอายู่หลายคนพี่น้องเลยบางเดือดกระชิ่งลำบากใจแน่ลูกเต่าแนา่อันยูอันกินแน่เพิ่นก็เลยแยกออกมาอยู่ตูบต่างหากเนาะแต่ว่าเงื่อนเพอมีส่างสองปีพี่น้องเลยสองปียังบ่แล้วเลยพี่น้องเลยอ่าเพราะว่าบ่มีเงินเฮ็ดงานเฮ็ดอันนี้พี่น้องเลยเฮ็ดงานกับบ่ได้เงินบ่เคืออะไรเจะเฮ็ดงานจะได้เมื่อไหร่พอเจ้า เหตุการณาว่าพววันละแสนวันละแสนโดยเออได้ได้เงินมาแสนหนึ่งเลยจะเอาเงินแสนหนึ่งไปเพชรยังไงเยซื้อข้าวซื้อข้าวโดยทางงาซื้อข้าวแล้วซื้อข้าวมาเพชรเป็นนัวอ๋ออะไลบ้าซื้อข้าวมาเพชรเป็นนัวโดยใส่ใจในครอบครัวนี่ก็อยากเบิดแล้วเนาะโดยเออเชื่อเครื่องนุ่งคล้องถือลุงนี่ไปป้าไปใช่ใช่นุ่งนุ่งนุ่งใส่ไปป้าบนมีเครื่อง ใส่กระสอบมากนะบ่โดยเออเครื่องกล้องจับได้ใส่กันอยู่ในกระสอบบ่โโดยอเราบ่ได้มีเครื่องลายเพี่น้องเลยเราบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ลูกหน่อยสองคนเนี่บ่ได้เข้าโรงเรียนอ๋อชื่อจังไรก่อนพูดนี่นี่แหละแหละแค่โดยแม่ได้ใช่ ก็ซื่อโบคือกันกับลูกเลยพี่น้องเลยชื่อโบได้คือกันเลยแมาแต่หนึ่เดียวอ่าเป็นไข่บ่เนี่ยเลยอ่าตกพี่น้องเลยเป็นไข่อืาเงินเพิ่นกับพี่น้องเลยอ่าโบมีหอดอันยูอันกินเนาะเงินเพิ่นเพราะว่ะยูเงินเดียวกับแม่ยาแล้วก็ะยาพี่น้องเลยอยากเรื่องอ่ะยูต้องกันไลายคนนี่แหละคอยก็เข้าใจเลยเคยยูต้องกันหลายคนมันยากแตเพื่อนก็บอกให้ลงไปอยู่เงอนเจ้าเองเลยแยกอยู่เนาะเหมือนว่านั่นเนาะ บุญแม่เราเพิ่นไทยนี่ดอกแต่ว่าเพิ่นไทยแยกอยู่โดยมันหลายคนหลายคนแล้วก็เลยว่าบุญอมันไปแล้มาตั้งแค่มนอนเลยโดยคั่วเนี่ไปเห็นงานอยู่ใช่อยู่ไก่หรืป่าคั่วเห็นงานอยู่พูดแล้วเออจักม่วงเรากลับมาเราบุญได้กลับบางทีเรานอนเราบุญได้กลับมาอือจะนอนอยู่นี่จะป่ยยานบ่บ่มีน้องนีเขามานอนนั่งบ่โดยอ๋อมีน้องช่องคนมานอนเป็นหมู่เพียน้องเลยอื บ้านี้แบบนี้ปีนี่เจ้าเห็ดให้เฮ็ดหน้าเจ้าเช็ดน้ำนเพิ่นบอน้ำมันยาคือเ่าบอกบ่ปีนี้เช็ดให้เห็ดให้เวกเขาเองปีนี้เออมีบ่หายเจ้าเองมีแหละไในประมาณจะกระสอบเขาปีหนึ่งปีหนึ่งอมบลายเขาบางทีก็เศ้าบางทีก็สิบปลายมันดินบมงามบ่เนี้ยดินน้อยก็มีดินฮะบ้านี้เนียคือใช้เหตุที่เจ้าลงมานี่บเแมนว่าพิษกันเนาะ ข้าพัวจะเฮาเป็นไผ่เขาเลยเอา้เอาไผ่เป็นคนชวนชวนลงมาอยู่ผีอยู่เนีย่ยที่นั่นอยู่นี่อันนี้พ่อกับแม่คนไห่ลงค่ะโอ้พ่อกับแม่ทั้งผัวบอ,อโดยเจา้าไหนเป็นลูกไผ่เนาะโดยเป็นว่าไห่ลงไปตั้งตูบหน่อยอยู่เป็นว่าหลายคนแล้วอยู่อยู่เคนไผ่คนมันเห<อ>็นตังอยู่เคนไผ่คนมันแต่เขาบรสมบูรณ์แบบแบบ อันเช็ดกินข้าวบวอันข้าวบวเพียงพ่อแบบบวมเนึองบวมเนึองหวดยังบวมียังบวมมียังเลยเนาะอันใส่กินน้ำพ้นก่อนเออทมิดอานใส่แต่ก้าวแต่ได้มากกับกินน้ำพลนนั่นแหละโดยแตวบันนี้เฮ้าพันมีลูกมีเต่าแน่เนาะโดยอือพันก็เลยใหายเงียบขึ้นนออกต่างหาโดยหลายคนแล้วเขึอนทางลายบวมีเัีอยู่นยืนนะจะขึ้นยู่ในเหันทางหมดนะจิมหาคนป้าทุกกระชงว่าหลายเลยจิมหาคน เออบอลน,นอนบอลยังตะเกียน์จะติอยู่ทั้งเงินนะนอนบอนได้คนไหยนอนตันดเทินคั่วทาบ่มีบอลนอนตัดเทินคัวบอลหนึ่งเข่านะบ่ะโดยโอ้บอกับแม่คนไทยนอนให้ตั้งเฮือนอยู่ทางฮักมันยากยำพุ้นกันแบบยาำพุ้นมันเปื้อนแน่นอนยำพุนพ้นเทินครัวเทินครัวกับเปื้อนและเห็ดยอยู่เห็ดกินเห็ดอยู่เห็ดกินหนึ่งข้าวแดดเช็ดกินแดดมูจักมดเงามูจักย่างแล้วบอกมีลูกเข้าแน่เนาะโดย่อยอู้เป็น้องเลยก่ะ บางทางว่าชีวิตเราลำบากนะกตะกี้น้ำบานเอื้อยนะอยู่ไซส์บานของเอื้อยแท้เนาะมังพีนม,มังพีนโดยเอาอยู่บ้านได้มังพีนน้ากะหานห่วยใช่ไหอยู่จุก,กันเลยแถววันนี้อยู่บ้านนากะหาน<ด>บอก<ด>แสดงว่าเอือนน้อยน,นี่คนผู้ไทยเด้นี่โดย,โดยเออชักปีแล้วมาอยู่น้ำัวนี่สี่ห้าปีแล้วได้โอ้บ้านหน้ากระหานพี่น้องเลยกขม่าตะเคียนเท้าแล็กเท้าห่างจากบ้านเล่ากรบโบได้ไกลข้อบันได เออแสดงว่าวันนักการนี่ผู้ไทยพุทบ้านเลยพี่น้องเลยเราเราได้ผัวเรามาอยู่พี่อยู่น้ำผัวคุณมองพีนีอกันพี่น้องเลยเชื้อกขันยาวอันของลูกจะบ่มีว่าผู้น้อยนี่คือบัใไซเราเนี้ยมีมีอยู่ฮะซักแล้วเออซักมีตัวเดียวทรงพื้นฮะอซากหมดเลยมันเปื้อนนิดเลยบ่มีเสีนงลงจนหนาวจนตัดหมดค้างพี่น้องเลยไปจอยไปยังน้อง แล้วนายอยากกินขนมโมลุกขนมกะหอยคนบุญไรบ้านี้นะตะกี้นะพัวเคยไปอยู่บ้านจัวบ้าตะกี้เลยพัดว่เราเคยเราเคยไปเล่นซื้อไปเล่นซื้อโดยแต่ว่าเฮือนนี่ตั้งชองปีตะกี้นั่นได้ยังเนี้ยตั้งเฮือนตะกี้น่อมีแต่เท่านี้แหละตอนนี้แหล้วผมคิดจะตั้งเฮือนเออแต่แต่ว่าความคิดจะตั้งเฮือนแต่ว่าบ่มีเงินโดยบ่มีเงินผมคิดไปจะตั้งเฮือน พ่อกับแม่่ให้ตั้งเกันเลยตั้งหาตั้งไม่มีไงตั้งไปซื้อซื้อเอาว่าเช้านะหร,รือว่าหรือว่าเช้าตัวเองแอบนนะตะกี้เช้าเก่าของพ่อกับแม่ตะกี้โอ้เชา้าเก่าเช้าคนครัวเก่าบันีนน้กลางคืนมาเด็กน้อยมานอนผีชีพว่ากันหนาวบ่ผกาห่มใช้กระพมนะม่ะใช่้าห่มเลยเลยเออผ้าหมม่มนิดหน่อยมึงพี่น,น้องเลยเอาผ้าบัดมาแอบไปซื้อนี่แหละ เรานอนเฮือนลังนี่พี่น้องเลยเฮือนลังนี่เฮือนเฮือนลังต้นนั้นเหมตัวนั่นเองแฮมตะกี้พี่น้องเลยเฮือนลังคุณแต่ว่าในยาเราไฮเงียดเฮือนออกต่างหากเพราะว่ายือนมันหลายคนกิระบอกเลยบ่มีบอลไปพี่น้องเลยคันที่บอกว่าไรนี้กับโบแมนเนาะแต่ว่าเพิ่นไฮเงียดอยู่กิระบอกกับมาตั้งตูบอยู่อันนี้เฮือนเพิ่นเห็ดช่องปีแล้วยังบ่แล้วเพราะว่าหาเงินบ่ได้หาเงินบ่ทันพี่น้องเลยโอ้แสดงว่าเจ้านี่ลงมาแต่เฮือน ไม่เท่านี่กับบุมียังเลยนี่เนาะโดยโบุมียังเลยไม่ได้เสือ้อเสื้อผ้าค่าคิงลงมาเนาะโดยโอ๋อคือว่าเจ้าคนเราทึ่งนะแต่เจ้าคนผู้ไทยเนาะโดยผู้มคนไทย่ะ<อ>ลูกชองคนพี่น้องเอ่ยพัวเราไปเห็ุงานคำพูดอะไรจะมาเนี่ยจะย่านแล้วค่อยค่อยนั่นี่ขั้นค่อยนอน,นค่นคอ,ยนอ,นนคอยย่านเลยย่านคือก้านไปน,น,นอนนอนน้ำอ่ามันมันบ่มียังเลยมันย่านและลมหนาวผัด,ผด,ผดมาวีวีชั่มช่วงนี้แห้ง บางเจ้อก็มีข้าวคนมันหนาวแห้งเลยเขาเชื้อชีวิตเหมือนข้อมหนาวนะบ่มีเสื้อผ้าบ่มีนเย็นเดี๋ยนี่จะมีเงินติดโตจักพันเลยบ่มีเจ้าบ่มีเลยเออมันพัวไปเห็นงานได้เงินแชนหนึ่งมากนี่ชื้อเขาหมดเลยชื้อเข่าเลยชิ้นเพื่อนน้องนี่ทำมาปิดทำมาปิดชิ้อเข่าหมดเลยโดยบริเก็บบริยังเลยเนาะบริเก็ตยัง มันยามลูกจะเป็นไข่เป็นนาวเห็นอะไรใช่ยามลูกเป็นไข่เป็นนาวได้ห้ารับหากู่นไปห้องมอห้องมอกรบ่มีเงินนอกโอยบอกหายยัจน้มอ้อัวต้องไปทาระวายูนมียาจะนย่ามาอยู่รยู่หลายคนพี่น้องชิบชหคน แล้วเพิ่อนนนอนเพื่นคัวนอนเืนคัวเขาจ้าอางคนตกแน่มันเปื่อนแน่อันยัยใจโยกเงินนี่ก็ตังสองปีบ่แล้วจักเทียพี่นองเเงีเพื่อนอมมีเงินเห็ดโมมีใหม่เนะะะาะค่ำๆแล้ว้าลูกไปกินข้าอยู่คน,นด้เนาะไป่าอย่างงกับโบมีโพมบ่ได้ม,ดมีบ่กลางคืนเอาไว้ไต่่บมีไพาบ่มี ก็อยู่หลยคนกรบอตติคนนอกๆคนเรี้องขาวนำทำปาคนก็อึดอึดยากแน่เอ้ากินนแม่ยังไพี่น้องเลยปุกองเชียร์เขากลายนี่พี่น้องกวันี้เอ้ยเอยบริชวนพวกลับมวยย่บ้านบ่ดื้อเวไนไหนบ่บริชวนเออมันมมีวันยูเบื่อ้ยนะยูอืีบ้านห่างมมีวันยูสุดแน คุณบอลอยู่อยู่พผ่นกับทุกหน้าคือกันบ่ทุกหน้ากันพ่อกับแม่ยุ่พ่นกับทุกหน้าคือกันอ๋อก็เลยว่าบ่อยอยากเมื่อยลำบากเพเ่้อเจ้าเคยไปทำงานอยู่บ่เอยทำงานกับทำงานจีนคือกันแล้วเออบ๊อบแบบทำงานอยู่ไทยอยู่เวียงอยู่ยังเคยไปบ่๊อบเคยเลยอันนี้ฟาบัสยังยืมข้าเจ้ามาใส่นาะโดยขลาว่าบุมมี่อะไรรอพี่น้องเลย ลมหนาวลูกน้อยเจ้าไมล,ล่ตัวลูกเจ้าช่องขนนี่แหละลมพัดลมพัดมาทางนี้โดยตรงเลยล<ะ>เดิพี่น้องเลยให้เบิ่งตูบหน่อยเราอยู่กันตูบหน่อยเราตั้งอยู่มี่น้องเลยคิดดูบ่ขั้นยู่หันมันหลายคนกะคนหายลงมาตั้งที่นั่งอยู่กะมาตั้งอยู่นี่กะบบติไลพี่น้องเลยเพราะว่าคนกะชี้าก,กันแหละขั้นว่าบราณคนกะคงจีบวยหายออกเพื่อนมากรอกพี่น้องเลย ก็เลยว่ามาตั้งอยู่นี่กับลูกน้อยกับผัวพี่น้องเลยพากันมาอยู่นี่มอแหงแต่กระโปงกระบบมีแล้วเพราะว่าห้างใหญ่มา,มากมายคีรอโบ,บมีเงินติดโตเลยได้พี่น้องเลยเงินติดโตกรบโบมีจกักรบเลยแล้ววะกรบบที่ดอกบานเข้าพี่น้องเลยเอกงานหาเงินดั่หาด,ดั่มซิปพี่น้องเลยแต่ละมื่น ในมากก็ซื้อเข่ากินเมื่อในมากก็ซื้อเข่ากินเมื่อบอด้เฮ็ดงานได้มือลลายๆขนมขันมือลายๆกับซิมีเก็บยุกเสื้อผ้าคิดรวบกับบูมีดอกตะกี้เบิ้งส่งเล่ากับคือชิวคือชิบบมี่รีเป็นรองเลยบมี่เราเท็ดเราใส่แต่งบูมี่เห็นไหมบูมีเลยเนาะพระบาทนี่ก็ยังยืมของกระจ้ามากพระบาทเราเป็นคนผู้ไทยบ้านนุ่นย่างบริเว่ไกลบ้านบินลีไปะเอราว์จังเลย กัวเรากัคำมาแสดงว่าบบถือกันแลกกับแม่ยา <laughs> แม่ยาจะหงายลงมาอยพีเี่น้องเลยไ่ก,กับแม่ยา,าเนาะมะเพ็ดเกลือเปเมื่อวานเองคสรุปแล้วนี่มาตังไม่นี่นะ้งแต่บวงถวยสากระเบือยอย่างไงี้ยังมาทั้งมียเนาะอบนี้ก็คือชอออยากแล้ลงมาแต่เพิน่นเนาะ ใช่แต่ว่ายังยังมีดินอยู่เนาะแต่ว่าบ,นบนอบนบอนอยู่บอนนอนนี่แหละมันหนาวบ่มีเงินอยู่ซันกะซีกับ,บโบมีบ่ินโเจ้าคือบ่ซื้อสันกะซีมาใส่บ่มีเงินนี่ยเจ้าบ่มีเงินเดย๋ยซื้อจะไม่ซื้อจะรมาแต่เฮ็ดเวียดตัวแรกซื้อเผาตัวแรกซื้อเผาต้องเล่นแล้ว มันในลูกน้อยในกิน,ขน,ข,น,กน,น,นขนมขนมในกินน้ำผึ้งยี่ป่าขนมกระตุกวัวคนนี้บนดนี่กินเลยเลยเอาเอาเยอะๆก,กันลูกเง, 20, นงกินซิบเงินสากันแหงบัมีเลยเนาะนบนอนเงียบแล้วพันนี้นอน,น,น,นเลยตายจนเราแห้งภายในแต่ว่ามีลูกหลานอยู่นั่ง พี่เจ้าหนิกับั่นจีไปทํางานกับไปบ่ได้และลูกยังหน่อยเนาะบ่บ่ได้มีแต่ปล่อยให้ผัวเนาะไปเห็นเนาะเลยรถจักรเจ้าบ่มีบ่รถจักรเจ้ารถจักรบ่มีเอาบ่ผัวเจ้าไปเห็นงานแล้วเห็นแตไดะไปตอนไปดมรถจีนเลยไปดมรถใหญ่พันเมาบัวถืกพี่น้องเลยไม่เจ้านี่มัน มันมันมดเท่านี้เราบอกไม่เซ็นไม่ยังกับบุมีเลยบอกนี่เลยก็พ่อก็แม่ให้มาตั้งค่ะก็ตั้งแล้วมีหรือปะมีเลยบุมี่ใหม่ตั้งสองปีค้างไว้เลยค้างเลยเอาเซากับเสาผสมเนาะตัวหนึ่งเป็นเสาเหลี่ยมตัวหนึ่งเป็นเสาไม้กลมเนาะมันน้ำกินน้ำอาบจะไปใช่อยู่ใช้เฉยน้ำกินน้ำอาบตั้งอยู่ห้วยพูดเออบอลห้วยบอลเดียวกันนะบ่โดยอ๋อ กำคำแล้วก็ลงไปพุ่นแล้วเนาะเลยหากกระยันมาอยู่พี่น้องเลยหนาวแล้วลูกเจ้าแล้วชีหนาวกลางคืนมาเสื้อผ้านี่เ <c oughs> อจาจะบินทมเลยบ่หนะมันคือตีองได้ปะทมแต่ว่าทมปลายเลยค่ะทมบลายนะอ๋อคนตกแล้วบัดนี้มันเจือลงเจือลงอะไรเจือลง เขาอยู่เฮือนไหมเน่ยเขาเอาอย่างไรกับปไ๋ยต้องเนาะอยู่หลายคนเนาะไพ่เน่คือหอดชิมหาคนลูก,ล,กลูกเคยลูกไพ่ยแน่บอกน้องนี่ซุ้มน้องนี่ก็ซุ้มน้องนี่คนเด็กหน่อยนี่ได้และสิบคนสิบคนแล้วคุยใหญ่เด้หลานเดหนาเฒ่าเดน้องชาย<อ>ดีลุงอายของผัวพ่อ,อกับมแม่เลยเต็มยูหันบ่๊มบิ๊นนอนต้องเนาะ เนอะเลยเนาะใครแน่ยู่ดอกเล็กน้อยหลายคนอยู่มาอยู่นั่พี่น้องเลยอ่าชีวิตของเอ๋ยแล้วก็เธอพี่น้องเลยเจ้าเนี่ยเคยมีเงินเก็บน้ำขาอยู่บ่มีหอดหลานมาสองหลานอยู่บ่บ่บ่เคยได้มากก็ซื้อเน่ากินกินวะเนาะได้มากละได้มากละซื้อเขาได้มาซื้อเขาพอซื้อเบี้ยงชีวิตไปวันวันน้ำร้องน้ำไม้เนี่ยเคยไปขายน้ำพันอยู่บ่ ไป่ขายอยอะขนาดทำไมเขาได้อยู่เนาะ<ด>แต่ว่ายำนี่กับบุหูชิคายยังไงยำนี่ยำนี่คายยังอ,อาอพี่น้องเลยสำหรับเรื่องเล่าของเอ๋ยเล่ากับฝากไว้เนี่ย,ยพี่น้องเลยเป็นยังไงกับฝากไว้เนี่ยพี่น้องเลยติดตามทาเบิ้องทาชนมน o m กันเนาะเดี๋ยวมือหน้าจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ้งไหม<ด>แต่ว่าคือเล่านี่กับบุมมี่บอลมีบอลยูอยู่อยนอดินนี่กับดินพี่น้องแต่ว่าเท่านี่แหละมันอยู่หลายคนทิ่ผาทีพกคนและแม่ย่าคนก็นกเลย ให้เพิ่นย้ายออกมาอยู่ลุงต่างหากพี่น้องเลยถือว่าเพิ่นให้ย้ายมาอยู่ลุงต่างหากพเพราะว่า,า,ม,า,ม,ามันัอนอกินอั่นยังกับบุพพรกินนั่แหละคนไลยห่อให้แต่กระโปงก,กับบุมีพี่น้องเลยเแต่พากันนอนหนาวหน่อยหน่อยสองคนห้องเง้ยงห้องครับพ่อพ่อเฮาก็ระชับกระับซุ้มเฮาสีกราฟก่อนเด้อเด้อดีดีไม่แห้งค่อยเบิ่งกันแหละกลางคืนนะย่านนบุมมีไฟฟ้าพร้อมเข้าน้่ง เขากินนี่กินน้ำเพื่นยังอาศัยกินน้ำเพืน่นโดยยังกินน้ำเพื่อนอือคือว่าแย่เึืนเนแย่ก็ไมอยู่ต่างหากเขาก็ต้องมีของเขาเองแล้วเนาะโดยแต่กะบ,บแบบ่มีเงินอกจีซื้อเงินเดือนนำอ่ามื่นละมื่นละแสนหนึ่งกะโบยากรุ่มกินโดยอือเฉพาะเขาเองกะบางเถื่อนกน็ยังซื้อลายกว่าแสนดิเพี่น้องเลยเอาเอาเพ่น้องนอนสำหรับพี่หนีคขหลาตัวไปก่อนเด้อพี่น้องพักไปแน่เอ้อสบายดีพี่น้องเนี่ยสบายดีเจ้า